สวัสดีค่ะ มืดหน่อยนะคะ โอ้ย ตื่นเช้ามามากินกาแฟบีคอฟฟี่นะคะ หนาวหนาวอุ่นอุ่นชงโอ้โห มามามา กินนำกันนะคะ สักแก้วนะ หอมถั่งเช่ามากเลย หนาวหนาวอุ่นอุ่นกินกาแฟ แซ่บอร่อย กินกาแฟด้วยกันนะคะ รู้สึกเข้มข้นเติมน้ำร้อนก่อนนิดหนึ่ง เนาะ ถือว่าดีเด้ผู้ใดกินกาแฟท้องตลาดได้เลยค่ะแต่ว่ารู้สึกกินบ่ได้ตื่นมา ก็ได้อย่างเดียว กาแฟสุขภาพคือบีคอฟฟี่นี่ค่ะ กินจั่งใดก็บ่ได้ท้องตลาด ซองละ5 บาทแบ่งกิน5 มื้อ โอ้ยมีอาการเลยค่ะ อาการยังไงรู้ไหมคะ เคยเห็นคนเป็นสารบาดบ่ เหงื่อแตกผัก เหงื่อแตกออก เดี๋ยวขอนั่งก่อน เหงื่อแตกออกนะคะ กินน้ำอุ่นตามน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว เหงื่อไหลไขย้อยออก แล้วก็ สั่น ไม่ใช่สั่นแบบ เหงื่อแตกออก กินปุ๊บประมาณ5 นาทีผ่านไปเหงื่อแตกปักๆๆๆน้ำตัว สั่นเมื่อยคือจั่งคนบ่เคยบ่ได้กินข้าวนี่ล่ะ คือจั่งคนหิวข้าวบักแฮงนี่ล่ะความรู้สึกที่เป็นเด้อ นี่ล่ะค่ะถึงได้บอกว่า เจ้าของ ทดลองกินกาแฟ กาแฟท้องตลาด กิน5 มื้อก็เมื่อยซองหนึ่งเอาคิดเบิ่ง ซองนั้นมันจะกรัม5 กรัมติ หรือ7 กรัมก็บ่รู้บ่ได้กินโดนแล้ว ผู้ลางคนกินมื้อละ2 ซอง แต่รูซี่กินซองนั้น5 มื้อ รูซี่กินบ่ได้ล่ะ โอ้ยแปลกกับเจ้าของมากๆเลย กะซั้นรูซี่จะไม่กินกาแฟบีคอฟฟี่บ่ค่ะ ว่าแต่เป็นคำว่าสุขภาพเด้อ รูซี่กินได้ กาแฟเนี่ย ขอให้คาเฟอีนต่ำ คาเฟอีนสูง โอ้ รูซี่กินบ่ได้ หนาวๆ เนาะค่ะเนาะ กินน้ำอุ่นๆ ตื่นมากินน้ำอุ่นๆ อร่อย อีกก่อน หนาวๆ เนาะ โอ้ย อากาศหนาว ทำร่างกายให้อุ่นไว้นะคะ แล้วโควิดมันจะชอบอากาศหนาวๆ เย็นๆ นะคะ มันจะชอบอากาศหนาวๆ เย็นๆ นี่ล่ะ ถึงได้มากินกาแฟบีคอฟฟี่ มันดีจั่งใด หนึ่ง มันบ่ค่อยเมื่อย เว้าเลยค่ะว่า อายุหลายขึ้นเนาะค่ะเนาะ ยิ่งเหนื่อยเร็ว จริงนะ มันบ่แม่นเด็กน้อยเด้อค่ะเด้อ อายุ 43 ปีไม่ใช่เด็กๆ แล้วนะคะ แต่ก็ทำตัวเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเหลือเกิน ลูซี่เนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าคิดบวกค่ะ คิดบวก คิดบวก ชีวิตจะมีพลังนะคะ เอ้า ลูกๆ ไปเอาจานมาลูก ไปถอดปลั๊กหม้ออบไป ไปถอดปลั๊กหม้ออบ บ่แม่นลูกชิ้นไหม้สิแม่ลืม คิดบวกแล้วชีวิตจะมีพลังนะคะ ถ้าคิดลบชีวิตจะห่อเหี่ยวนะคะ คิดบวกนะคะ เหมือนที่ลูซี่คิดนี่ล่ะ กินกาแฟท้องตลาดไม่ได้ เหนื่อย แต่มากินกาแฟบีคอฟฟี่ไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่าคำว่าสุขภาพเรามีถั่งเช่า โสม ใบแปะก๊วย เห็ดหลินจือนะคะ คุณก็รู้ว่าเห็ดหลินจือมันช่วยขับสารพิษนะคะ สารพิษในร่างกาย เราบ่รู้ว่าเรากินอิหยังลงไปแหน่นะคะ แม้แต่กินน้ำเนี่ย แม้แต่กินน้ำแก้วเดียวนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามีสารพิษหรือไม่มี เพราะว่าเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ใช่ไหมคะ นี่แหละถึงบอกว่า อันไหนดีกินโลดเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเด้อ ตอนนี้ยุคโควิดต้องกินเพื่อสุขภาพอย่างเดียวนะคะ อันใดที่บั่นทอนตัวเอง อย่าบั่นทอนค่ะ เพราะว่า ถอดปลั๊กเลยลูก เพราะว่า อายุคนทุกมื้อนี่สั้นแม่นบ่คะ 40 กว่าปีก็ไปแล้ว โอ้ย รู้สึกว่าอยากไปไวปานนั้นหรอกค่ะ รู้สึกอยากไปจัก 100 กว่าปีให้ลูกเบื่อ นี่ๆ แม่สิไปได้ก็ไปพุ้น <laughs> นั่นล่ะค่ะ <laughs> แต่ว่าก็บ่อยากเข้าไลน์จั่งซั้นเดะ ความรู้สึกอยากอยู่กับลูกไปนานๆ นะคะ อยากสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปโดนๆ เนาะค่ะเด้อ นะคะ ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากดูแลสุขภาพเลยค่ะ ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพคือรูซี่นี่แหละค่ะเด้อ ค่ะ คลิปนี้ก็สั้นส่ำนี้แหละค่ะ ก็มาทักทายดูแลตอนเช้า ดูแลสุขภาพตอนเช้ากันนะคะเด้อ ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใส ผ่อนคลายกันทุกวันนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเลยค่ะ ทำกิจการใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮงๆ สุขภาพรวยๆ นะคะ